โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTamakorn Naliga กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวิดีโอเหมือนกันนะครับ พอดีที่ผ่านมานี่ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนะครับผมก็เลยไม่ได้ค่อยจะมีเวลามาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ขอกราบขออภัยเพื่อนๆนะณไว้ที่นี้ด้วยนะครับผมก็วันนี้มากับเจ้านี่นะครับผมมากับ Alba นะครับ ตัวนี้เป็น Alba Aqua Gear นะครับผมซึ่งจากที่ผม research มาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วตัว Aqua Gear เนี่ยก็จะเป็นตัวนาฬิกาตระกูล JDM นะครับ หรือว่า Japan Domestic Market นะครับผมก็คือจะมีขายเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็สภาพโดยรวมก็โอเคนะประมาณผมตีว่าประมาณ 8-90%เนาะก็มีรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ตัวนี้ได้มาสายก็ค่อนข้างยาวนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกมีรอยตามการใช้งานทั่ว ๆ ไปเนาะตัวนี้ขนาด lug size นะครับผมประมาณ 39มิลลิเมตรนะครับผมซึ่งส่วนตัวนะคุณผู้ชมผมมองว่า Alba เนี่ยในยุคเก่าๆเนี่ยมันทำสเปคออกมาค่อนข้างที่จะโหดพอๆกับรุ่นพี่อย่าง Seiko เลยเนาะเริ่มจากอันดับแรกเลยคือนะครับในเรื่องของการกันน้ำนะครับ 200 เมตรนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของขอบสเกลนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักตัว Alba รุ่นใหม่ๆนะครับผมที่วางจัดจำหน่ายอยู่นะครับผมที่เป็นจะเป็นตัว Thailand Creation ที่เป็นกันน้ำ200 เมตรเอยก็ดี หรือว่าจะเป็นตัวธรรมดาที่เป็นเครื่องออโต้ก็ดีนะครับ พวกนั้นอะตัว bezel จะหมุนได้ 2 ทิศทางนะครับคุณผู้ชม ซึ่งมันก็จะขัดกับหลักนาฬิกาดำน้ำจริงๆเนาะซึ่งนาฬิกาดำน้ำจริงๆนะครับคุณผู้ชมนี่พวกนาฬิกาประเภทดำน้ำจริงๆเนี่ยขอบ bezel เขาจะต้องหมุนได้ทิศทางเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไม่ได้นะครับผมซึ่ง Alba ตัวนี้นะครับเซอร์ไพรส์มากนะครับ หมุนได้ทิศทางเดียวครับ และหมุนย้อนกลับไม่ได้นะครับผม ซึ่งตรงตามสเปคนาฬิกากันน้ำเลยนะครับ ก็คือกันน้ำ200 เมตร ขอบ bezel ที่สามารถหมุนปรับตั้งเวลาจับเวลาได้นะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานาฬิกาดำน้ำนะครับ งบประมาณเนี่ยไม่เกิน 1,200 บาทนะครับ ก็สามารถซื้อเรือนนี้ได้แล้วนะครับผมอ่ะขนาด 39มิลลิเมตรเนาะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูนะครับผม ก็จะเป็นนะครับขออนุญาตนะครับ พอขึ้นข้อมาแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ 39 มิลนะครับ ใหญ่สะใจแน่นอนนะครับคุณผู้ชม ไม่ได้เล็กๆ เหมือนนาฬิกาดำน้ำทั่ว ๆ ไปนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับคุณผู้ชมใหญ่กว่า TAG Heuer King Size ยุคเก่าอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบTAG Heuer King Size ยุคเก่ามาเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ TAG Heuer King Size ยุคเก่านะครับ ขออภัยนะครับ กล้องไม่โฟกัส นี่นะครับ นี่คือ TAG Heuer King Size ยุคเก่านะครับ ส่วนนี้คือ Alba นะครับ สังเกตว่าตัวขา lug แล้วก็ขนาด diameter ความกว้าง หรือแม้กระทั่งตัวขอบสเกลเองเนี่ยใหญ่กว่าเห็นๆเลยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าพวกดำน้ำรุ่นใหม่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังฮิตๆตอนนี้เลยนะครับผม 39 38 มิลนะครับ ไซส์ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีนะครับผม ทวนราคากันอีกครั้งนะครับสำหรับเรือนนี้ก็ฉงวนราคาอยู่ที่ 1,135 บาทเท่านั้นนะครับ 1,135 บาทนะครับผมก็ถ้าสนใจยังไงก็ inbox เข้ามานะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากได้เร็วที่สุดเนี่ยก็Facebook Fanpage Tamakorn Naliga นะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สั้นๆครับ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นเรือนนี้นะครับ ก่อนที่จะลงขายเนาะเพราะว่าเรือนนี้นี่สุดทุกด้านจริง ๆ นะครับผม กันน้ำ200 เมตรนะครับ ขอบ bezel หมุนได้นะครับผม แล้วก็เป็นนาฬิกาดำน้ำที่ราคา ผมว่างบประมาณประหยัดที่สุด เท่าที่ณตอนนี้จะหาได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเนี่ย ผมเคยทำอีกคลิปหนึ่งไปนะครับ อันนั้นงบก็ 2,000 กว่าและ 2,000 ปลายๆแล้ว แต่ตัวนี้ก็คือหลักพันต้นๆ แบบหลักพันต้นๆ อย่างแท้จริงนะครับ Alba แบรนด์ลูก Seiko ด้วยนะครับผมยังไงไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ก็ถ้าสนใจเรือนนี้ก็ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้สั้นๆ ง่ายๆครับ ไม่เกิน 5 นาที ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ